โมงยี่สิบสองก็ถึงอุทยานแห่งชาติภูกระดึงแล้วนะครับ ตั๋วทางขึ้นนะครับ ผู้ใหญ่สี่สิบเด็กยี่สิบนะ ตอนนี้เราถึงแล้วครับ แล้วก็ไปจ้างลูกหาบเรียบร้อยแล้วครับกิโลละสามสิบบาทนะครับเหมือนยี่สิบปีที่แล้วเลยนี้เราติดต่อบริเวณห้องพักก่อนนะครับมีบรรยากาศภายในที่ทำการอุทยานนะนะครับผู้ร่วมชะตาชีวิตกับเรานะครับ นี่นะครับผู้พิชิตภูกระดึงตอนอายุสิบสามนะเดี๋ยวทีจะมาตอนอายุเท่าไหร่รอตามนะมีความรู้สึกยังไง
เฉยๆอะ
ตอนนี้เราถึงที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเก้านาทีนะเดี๋ยวจะกินข้าวเสร็จปุ๊บแล้วเราจะขึ้นไปข้างบนตอนนี้ก็คือติดต่อที่พักเรียบร้อยแล้วคนละสามสิบบาทแต่ว่าข้างบนฝนตกเดี๋ยวต้องไปดูที่พักทีหนึ่งแล้วค่อยไปเช่าเต็นท์นี่ตอนนี้เราก็เอามาใช้แล้วครับของสเตย์แพ็กตัวนี้นะที่เราซื้อกันมานี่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 นุ่มๆนะครับใส่มารายการนี้โดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันขึ้นไปข้างบนกันลองของดูนะเอาเนี่ยจะแบกเอาดูดิเอาแบกดูฮะอยากลองของดูเอา โอ้แค่นี้กิโลเคยเต็มที่ ยี่สิบ ยี่สิบโลมีร้านค้านะครับจำหน่ายสินค้าหลายอย่างนะครับเดี๋ยวกินข้าวก่อนขึ้นนะครับตรงนี้มีของฝากของกินนะครับเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนขึ้นนะครับตอนนี้เราถึงทางขึ้นแล้วครับเดี๋ยวขึ้นไปตอนเจ็ดโมงห้าสิบสามนะครับนี่ระยะทางที่จะขึ้นข้างบนนะครับ มีบรรยากาศฝนตกนะครับเดี๋ยวไปเรื่อยๆตอนนี้บรรยากาศฝนเริ่มตกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ปางกกข้านะครับอีกซัมแฮกสองร้อยเมตรนะครับ นี่เรามาถึงที่ซัมแฮกแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นกมหนึ่งเนาะมีกล้วยน้ำสด
ถึงแล้วซัมแฮกแรก มาซัมแฮกเขาบอกต้องกินแตงโมค่ะหวานมากหวานจริงๆหวานเจี๊ยบเลย อืมชื่นใจ
นี่เราถึงที่ซัมบอลแล้วนะครับนี่ถึงที่ซัมกกอกนะครับเดี๋ยวขึ้นไปที่ซัมกอซางนะนี่เราถึงที่ซัมกอซางแล้วครับเดี๋ยวขึ้นไปที่พลานพลานแปรนะอีกร้อยสี่สิบเมตรตรงนี้เป็นจุดพักจุดหนึ่งนะครับมีร้านของขายนะครับนี่เราถึงที่พลานพลานแปรนะครับเดี๋ยวไปซัมกกว่านะเราถึงที่ซัมกกว่านะครับอีก สองจุดห้า นะครับจะถึงหลังแปรนะไกลแล้วครับครึ่งทางแล้วครับ เดี๋ยวไปกันต่อนะครับตรงนี้มีจุดร้านอาหารให้พักนะครับตอนนี้เราถึงที่ซัมกกไผ่นะครับจะไปด้วยที่ซัมกกโดนนะที่ซัมกกโดนแล้วนะครับตรงนี้มีร้านอาหารขายนะครับอีกแค่กิโลเจ็ดนะครับใกล้ถึงแล้วครับหลังแปรคืนนี้ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์สำหรับชมบรรยากาศโดยรอบนะครับมีภูมิทัศน์ที่สวยนะครับจุดนี้จะมองเห็นตัวถนนด้านล่างนะ นี่เป็นจุดพักกมที่สี่นะครับ ตรงนี้เป็นซัมแค่นะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ตอนนี้เรากำลังที่ซ้ำแคร่นะครับ ใกล้แล้วนะครับซ้ำแคร่หลังแปรกิโลสามนะตอนนี้เรามาถึงที่หลังแปรแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะมาถ่ายรูปกันนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือผู้พิชิตภูกระดึงนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรอบที่สองที่เราขึ้นมานะครับนี้เราอยู่ที่หลังแปรเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปเดินต่อไปยังจุดที่พักนะ บรรยากาศบนภูวันนี้ฝนไม่มีนะครับจากเมื่อเช้ามีลงปล่อยๆนะเดี๋ยวเราไปต่อที่จุดพักเรานะครับไปจุดกางเต็นท์ ค่อยเดินต่อนะครับแล้วเช้าจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกอีกทีหนึ่ง นี่เราถึงที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ เดี๋ยวติดต่อเรื่องที่พักกันก่อนนะ มาติดต่อที่พักนะครับพวกเต็นท์นะครับ มีหลายราคานะ ตั้งแต่ สองร้อย จนถึง สี่ร้อย เป็นไม้เท้ายาจกนะครับ จุดโซนกางเต็นท์มีด้วยกันหลายโซนนะครับ เป็นโดโดมนี่ก็นอนได้ประมาณ สี่ คนถึง ห้า คนนะครับ ราคา สี่ร้อย แล้วก็มีเต็นท์หลังเล็กอยู่ที่ สองร้อย นะครับ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบ สามร้อย นะครับ แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ไซส์ สำหรับแผ่นรองนอนนี่ราคาที่ สามสิบ บาทนะครับ มีถุงนอน สามสิบ บาทนะ แล้วก็มีผ้าห่ม สามสิบ บาท นี้มาเลือกเต็นท์นะครับ แล้วก็มารับสัมภาระก่อนนะ เป็นจุดรับสัมภาระนะครับสำหรับขาขึ้น เดี๋ยวดูนะว่ามาหรือยัง ถ้าก็อยู่ฝั่งเต็นท์ด้านขาวหลังโดมนี้นะครับสำหรับเต็นท์บริการนี้จะมีอยู่เป็นจำนวนพันหลังนะครับ มีบริการเพียงพออยู่นะครับ